เบรกลั่นทุกครั้งที่เหยียบเลยนะครับ เหยียบว่า S S S ตลอดนะครับ ถ้าดังแค่ตอนเช้าแล้วหายไปไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าดังตลอดเลยรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คนะครับ อาจจะเป็นเหมือนคันนี้นะครับผม เบรกที่มันดัง S S S ตัวนี้นะครับเกิดมาจากตัวลูกสูบเบรกนะครับผมตัวนี้อาจจะไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเลยนะครับทำให้ตัวลูกสูบเบรกด้านในอาจจะเป็นตามดนะครับ แล้วลูกสูบจริงๆต้องคอยดันหุบดันหุบแบบนี้คือตัวนี้ไม่หุบแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึงก็เกิดจากตัวยางกันฝุ่นพวกนี้เสื่อมสภาพนะครับ บางทีอาจจะไม่ฉีกขาด แต่พอมันปล่อยให้น้ำหรือว่าฝุ่นเข้าไปได้ก็จะสร้างสนิมตัวนี้นะครับผมบีบตัวจานจนเสียเลยนะครับผมถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับผมอาจจะทำให้เบรกดังนะครับไม่ได้แค่เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกอย่างเดียว อาจจะต้องเปลี่ยนจานเบรกด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องลองเช็คอีกทีนึงว่าจานเบรกจะได้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เบรกดังนะครับก็คือขาเตือนตัวนี้นะครับขาเตือนตัวนี้พอผ้าเบรกเขาอยู่ต่ำมากๆนะครับพอผ้าเบรกลงต่ำมากๆขานี้จะไปโดนจานเบรกครับทำให้เกิดเสียงดังเอียดเอียดทุกครั้งที่เหยียบเบรกอันนั้นคือเบรกหมดนะครับแต่ทุกครั้งที่มีการเบรกแล้วมีเสียงดังแปลกๆนะครับถ้าดังทุกครั้งที่ขับเลยครับรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คนะครับก่อนที่มันจะอันตรายหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือรู้ตัวเมื่อสายค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากๆเลยนะครับเข้ามาที่ TOD เรามีการตรวจเช็คแบบนี้ให้ทุกคันนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับนึกถึงรถนึกถึงเรา TOD Service Mind ครับ